อันนี้ครับ
อ่ะวันนี้น่าจะอิ่มเอิบมีความสุขเนาะ
มีความสุขทุกวันครับ
อืมยังไงมันเป็นความสุขมันมาจากอะไรยังไงสิ
มาจากสุขภาพที่ดีครับแล้วก็มีสุขภาพกายที่กายที่ดีและสุขภาพใจที่ดี
อ๋อเหรอ อ่าใจน่าจะเยอะกว่ากายปะ
ครับ พอๆกันครับ
อ๋อใจก็แบบคอนเสิร์ตมันโซเอาอะเนาะ
อ๋อใช่ครับบัตรคอนเสิร์ตโซเอาก็ได้ถ่ายบล็อกถ่ายบล็อกแจกจ่ายความสุขให้กับแฟนๆเรียบร้อยแล้ว
อืม อืมตอนแรกที่รู้ว่าแบบมันโซเอาอะเป็นยังไงวินาทีแรกที่แบบสองรอบด้วยอะไร
รอบแรกก็ดีใจ
อืม
รอบแรกดีใจพอพอรอบแรกอ่ะเราเราเห็นว่าบัตรมันโซเอาในเวลาที่ค่อนข้างที่จะไว
อืม
เราก็รู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยอ่ะวันแรกอ่ะมีคนดูเยอะละวันที่สองอ่ะถ้าถ้าโซเอาไม่โซเอายังไงเราเราไม่ซีเรียสเราแค่อยากให้คนมาดูโชว์ที่เราตั้งใจจะทำมากกว่า
อ่า อ่า อืมแล้วพอที่สองปุ๊บ
ก็กรี๊ดเลยครับกรี๊ด
กรีดครับ <laughs> เออ
กรี๊ดกรี๊ดเลยครับกรี๊ดเลยเพราะแบบว่า เราไม่คิดว่าแฟนคอนครั้งแรกของเราจะมีคนมาดูสองรอบแล้วก็เต็มทั้งสองรอบด้วยรู้สึกว่า
อืม อ่า
ก็จะตั้งใจซ้อมมากๆแล้วก็ตั้งใจเลือกเพลงมากๆครับให้ทุกคนได้คุ้มค่าบัตรที่เสียไปกับการมาดูจูเนียร์กับมาร์คแน่นอน
อืม อืมคนแรกที่เราแบบต้องแชร์เรื่องราวดีๆนี้ทันทีคือใคร
ฉันอ๋อไม่ใช่จูจูโทรไปหา <laughs> ติดกันเองเกินไง
อ่า
จูโทรไปหาเนี่ยครับมากับแม่ยุ้ยครับ
เออ อืม
บอกว่าโซเอาแล้วนี่เขารับสายเขาอยู่ในเหตุการณ์
เออ
เขาอยู่ในเหตุการณ์ก็โซเอาแล้วครับแล้วก็
อืม
แล้วก็เออยินดีด้วยกันทั้งสองคนครับแล้วก็น้องมาร์คเขาก็ตอนนั้นเขาทำงานอยู่ด้วยอยู่ต่างประเทศก็
เออเออ
ยินดีกันไป
อืมอืมนอกจากความตื่นเต้นอะอะไรมันเพิ่มเข้ามาอีกแบบในชีวิต
จริงๆอ่ะรู้สึกว่า
อืม
กดบัตรอ่ะ
อืม
กดดันนะแล้วก็เครียดกว่าซ้อม
อืม เออ
กว่ากว่ากว่าซ้อมแต่ตอนนี้เรื่องเพลงก็เครียดเหมือนกันเพราะว่า choice มันเยอะเหลือเกินคือไม่รู้ว่าจะ คือจูเป็นพวกพวก type ที่แบบว่า ยังไม่อยากรีบตัดสินใจกับกับโชว์ไหนสักโชว์หนึ่งอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ารู้สึกว่าเราเปิดโอกาสให้เผื่อว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่าไงคือกลัวแบบว่าอ่ะเราอยากร้องเพลงนี้แล้วเราฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
เออ อ่า อ๋อ เออ
แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราไปเปิดวิทยุแล้วมีเพลงที่เราถูกใจกว่าขึ้นมาทำไงอ่ะ
อ๋อ อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย ครับ
เราอาจจะพอ final แบบว่าสองอาทิตย์ก่อนงานนี้ป่ะ
ไม่
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ไม่ได้
ไม่ขนาดนั้นอ๋อเดี๋ยวซ้อมไม่ทัน
ไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่ถามมาดูเขาจะไม่ให้ผ่านตั้งแต่แรก
อ๋อ อะไรแล้วอย่างนี้ตอนนี้ตอนนี้กับมาร์คเป็นยังไงบ้างคุยกันว่ายังไงบ้างหลังจากที่มันแบบเออโซเอาเรียบร้อยละอะไรเงี้ย
ตอนนี้เราก็ตั้งใจทำโชว์ครับคือ
อืม
เรา คิดกันว่าเราอยากที่จะทำโชว์ให้มันหลากหลายหลายรูปแบบให้คนดูได้ดูแบบว่าครบเครื่องเพราะว่าจริงๆแล้วทั้งจูกับมาร์คก็อยู่ในวงการมาสักพักนึงแล้วครับก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์กันมาแบบมากพอแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดูว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราทำอะไรได้บ้าง
อืม อืมอืม อ่าร้องเต้นได้หมด
ไม่รู้ต้องไปดูเออ
ไม่รู้ <laughs> ยังไงเดี๋ยว
ต้องไปดู
เดี๋ยวนี้เขาฮิตแบบว่าโหนสลิงตีลังกา
หรอครับ
เออเอออะไร มีแบบว่าเอออะไรอย่างเงี้ยฉีกเสื้อเขาบอกอ่ะ
ฉีกเสื้อ
เออ <laughs> พี่ไม่ได้พูดข้างหลัง
ใครพูด
ข้างหลัง
ใครพูดใครอยากดูครับฉีกเสื้อไม่มีใครอยากดูฉีกเสื้อ
เออ เออ
ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันในคอนเสิร์ตดีกว่าว่าจะทำอะไรบ้างก็น่าสนใจนะสลิงก็น่าสนใจดี
อ่า อ่า
มีไหมนะไม่รู้
อ๋อ เอาข้างหลังมีถามอีกว่าฟิตหุ่นรอหรือยัง
ครับ ให้ข้างหลังมายืนตรงนี้ไหมครับ
ใช่พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ให้ข้างหลังมายืนตรงนี้ยังไงนะครับ
เออฟิตหุ่นรอหรือยังเขาฝากมาอ่ะ
รู้จากไหนจ๊ะรู้จากไหนครับติดตามเหรอครับติด
เออ เออเขาเห็นเขาฟิตนงฟิตเนสอะไรอย่างงี้ไง
ก็มีครับเพราะว่าเราต้องเราร้องกันสองคนแล้วก็ระยะเวลามันสองชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่าอ่า
เรากลัวว่ามันจะไม่ไหวก็เลยต้องแบบว่าฟิตร่างกายซ้อมให้มันหนักเพื่อที่ว่าจะยืนได้สองชั่วโมงแบบที่ไม่ปวดหลัง
เออเราเพิ่มสักชั่วโมงเป็นทอล์กโชว์ด้วยได้ไหม
อยากฟังไหมครับ
อยากนะฟังคุณพูดได้ฟังมาพูดไหม
อยากฟังมาร์คพูดมากกว่าจริงๆเราทำมาร์คเป็นทอล์กโชว์ให้มาร์คดีไหม
ใช่ เออ
สักชั่วโมงหนึ่งเป็นไอเดียที่ดีแต่ว่าถ้าขายมาร์คไปเขาอาจจะ
เออ
มีการดุกลับมา อาจจะไม่พอใจ
เอออย่างจูเองอยากเห็นมาร์คทำอะไรไหมที่เรารู้สึกว่าแบบว่าเปลี่ยนตัวตนเขาไปเลย
จริงๆมีนะ
คุณขอร้องเขาไว้หรือยัง
อะไรนะครับ
คุณไปขอร้องเขาไว้หรือยัง
ขอร้องว่า
อยากให้เขาทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยังแต่มีไม้ตายอยู่เดี๋ยวถ้าสมมติว่าคือตอนนี้อยากเห็นมาร์คทำหลายอย่างมากแต่เชื่อว่ามาร์คจะทำทุกอย่างตามที่จูขอไม่ได้
ยัง อืม อ่า
มาร์คเขาคงแบบว่าอยากทำในสิ่งที่เขาอยากทำเหมือนกัน
อืม
แต่เดี๋ยวมีไม้ตายเดี๋ยวจะเดี๋ยวถ้าตัดสินใจได้แล้วว่าอยากเห็นอันนี้ที่สุดเดี๋ยวจะไปขอมา
อ่าแล้วไม้ไม้ตายมันคือยังไง ไม้ตายขยี้กันมา
จูชอบคนที่กระซิบอยู่ข้างหลังมาก
นี่เหมือนมีปลายอยู่แล้วนะเหมือนมีปลาย
ไม้ตายมันคือยังไงบ้าง
อืม
คือจริงๆเราทำตามที่เขาขอมาบ่อยแล้ว
อ่า
คือไม่ว่าเขาจะอยากได้อะไรเนี่ยก็ยกให้หมดเลย
โอ
แล้วก็ยินดีที่จะทำให้หมดเลย
้ อืม
ถ้าเป็นถึงตาที่เราขอแล้วเขาคงไม่อยากที่จะปฏิเสธเราหรอกมั้ง
อ่า อ๋อเรียกว่าใช้แต้มบุญที่ทำให้เขาทั้งหมด
ใช้แต้ม
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อ อ่ะ
เพราะฉะนั้นใครใครใครที่อยากเห็นมาร์คทำอะไรเนี่ยถ้าสมมติว่ามีไอเดียเนี่ยสามารถโยนเข้ามาได้นะครับจูจะใช้แต้มบุญของจูเนี่ยเพื่อการขอมาร์คเองถ้าสมมติว่าจูจะเห็นว่าความคิดเห็นนั้นเป็นที่ถูกใจ
อ่า อ่า ไม่อ่า เออ อ๋อไม่ต้องขอมาร์กแต่มาขอจูแทน
ขอจูก่อนเพราะเดี๋ยวจูใช้แต้มบุญของจูเอง
อ๋อยังไงแล้วคุณจะเป็นคนอนุมัติด้วย
จูเป็นคนอนุมัติครับ
สมมติเขาบอกว่าอยากเห็นน้องมาร์คถอดเสื้อ
ใครบอก
อ๋อไม่มีอ๋อไม่มีสมมติมันคือเหตุการณ์สมมติเราสมมติ
เห็นน้องมาร์คถอดเสื้อ จริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าจูอยากเขาอาจจะมีโชว์ที่เขาอยากจะถอดเสื้ออยู่แล้วก็ได้ใครจะไปรู้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าคุณก็อนุมัติ
ก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นความสุขของเขาแล้วก็เขาเป็นสิ่งที่เขาอยากโชว์ก็
อ่า
ยินดีครับ
อ๋อ แล้วทีนี้บัตรหมดเนาะมันก็เกิดเหตุการณ์ต้องจองตั๋วเครื่องบิน ต้องไปจังหวัดหนึ่งที่ประเทศเหนือหรือว่าจองก่อนเหรอคะ
จริงๆจองก่อนตั้งนานแล้ว
ว้ายเหรอยังไงสิ
คือ คือจริงๆอ่ะเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่าไอการผูกด้ายแดงของเราเนี่ยมันเป็นมันแบบว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเพื่อนเรามีกันหมดแล้วคนรอบตัวเรามีกันหมดแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันมันมันยากลำบากนะกับการที่ว่าเป็นเรื่องดีสิที่แบบว่าเราจะบินไปทำบุญด้วยกันแบบสักทริปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจริงๆอ่ะไม่ได้คิดว่าจะไปก่อนคอนเสิร์ตหรือหลังขายบัตรอะไรอย่างเงี้ยแค่รู้สึกว่าอยากไปให้เร็วที่สุดก็เลยหาคิวที่มัน
อ่า อืม อ่า อืม อืม อ่า อ่า
match พอดีมันได้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดพอดีก็เลยแบบว่าอ่ะไปพร้อมกันทีเดียวเลย
อ่าข้างหลังบอกว่ารีวิวหน่อยเชียงใหม่เป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็ฝนตกครับเชียงใหม่ก็ฝนตกแบบว่าขอพรก็ฝนตกอะไรอย่างนี้
อ่า
คือไม่ ขลังจริงไหม
อ่า
ดีจริงไหมเดี๋ยวต้องมาดูว่าถ้าสมมติมีทริปที่สองแสดงว่าต้องบินไปแก้บนเออ
อ๋อ เราจะการันตีด้วยทริปที่สอง
ใช่ครับการันตีด้วยทริปที่สองว่าเชียงใหม่เนี่ย
อ่า อ่าอย่างการที่ผูกให้กันเนี่ยรู้สึกว่ามันขลังขึ้นไหม
จริง รู้สึกว่ารู้สึกว่าเป็นการให้พรกันมากกว่า
อ่า
มีความแบบว่าอ่ะเออแบบว่าถ้าคุณเจอปัญหาอะไรมาแบบว่าเดี๋ยวผมจะอยู่เป็นเพื่อนนะแบบผมจะคอยแก้ปัญหาให้คุณถ้าแบบว่าผมเจออะไรคุณก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนผมเหมือนกันนะครับ
อืม ตอนผูกพูดแบบนี้เลยปะ
ไม่ไม่พูดหรอก
ไม่พูดอ๋อ
<laughs> คิดในใจเพราะถ้าพูดออกมาเดี๋ยวมันคำอธิษฐานจะไม่เป็นดังดังฝันครับ
อ๋อคิดในใจ อ่ะเราพูดออกมาแล้วอ่ะ
แต่ว่าเขาไม่ได้ยินไงเราก็อยากไปแชร์ให้เขาได้ดูแล้วกันนะ
เอาเหรอเอาเหรอ
<laughs> เออแชร์ให้เขาได้ดูครับ
เออแต่เขาก็แซวว่าก็หวานอยู่นะเชียงมงเชียงใหม่อันเนี้ย
หรอครับ
เออมะเขือเทศหวาน
ก็ จริงปกติ
อ๋อ
ปกติแค่เราแค่แบบว่าจริงอยู่ด้วยกันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแค่แค่ไม่ค่อยได้แบบว่าถ่ายลงเฉยๆนานๆทีจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูครับถือว่าเป็นกำลังขวัญกำลังใจที่ทุกคนแบบว่าช่วยกันกดบัตร
อืม สามนาทีนี้สั้นไปไหมที่ลงไป
จากความยาวเต็มนะ
อ่า
ประมาณสิบห้านาทีได้อ่ะ
สิบห้านาที
มีความยาวเต็มกว่าเยอะแต่ว่าตัดออกไปเยอะครับเพราะว่าเพราะว่าช่วงที่เราคุยกันแบบไม่มีนะไม่มีเนื้อเลยมีแต่น้ำอย่างเดียวมันเยอะ
อ่า อืม อืมอันนี้คือเขาอนุมัติหมดเลยให้ลงตอนส่งไปเขามีแบบว่าขอตัดอันนี้ไหมนั่นไหม
ครับ เขาก็บอกว่าเราแบบตรงนี้มันยาวไปไหมคุยคุยตรงนี้มันเดี๋ยวคนจะไม่คนจะไม่อยากดูหรือเปล่าอยากอยากดูอย่างอื่นอยากดูแบบว่าเนื้อเนื้ออะไรเงี้ยเราก็ตัดแต่เนื้อเนื้อเนื้อไป
อ่า อ่า อ๋อ
ครับ
แล้ว
แต่แต่แต่ไม่มีน้ำให้ดูนะครับไม่มีน้ำ part สองให้ดูไม่มี
ไม่มีดิบแล้วเนาะ
uncut version นะครับ
ไม่มี uncut นะ
ไม่มี uncut version นะครับถ้าสมมติว่าอยากดูก็ไปรอติดตาม part สองกันเลยทีเดียว
อ่าโอเคงั้นสุดท้ายมีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆไหมในเรื่องในแบบทั้งแบบทั้งบัตรหมดด้วยอะไรด้วย
ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆแบบจริงๆเลยครับที่คอย support ทั้งจูเนียร์แล้วก็มาร์คครับที่ทำให้ fan con ครั้งแรกของเรานะครับมีคนมาดูเต็มทุกที่นั่งเลยครับสัญญาว่าจะทำโชว์ที่ดีแล้วก็ ตอบแทนค่าบัตรของทุกคนที่ตั้งใจจะมาดูเรานะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับเป็นวันที่สำคัญมากๆสำหรับเราสองคนก็อยากให้ทุกคน มาดูแล้วก็มาให้กำลังใจเราเยอะๆครับถ้าสมมติว่าใครไม่มีบัตรก็สามารถซื้อบัตรได้ทาง live streaming นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.